จ้ามาแล้วจ้าจม <laughs> เมื่อกี้บอกปอกขนุนดิบนี่ปอกขนุนสุกนะคะ ต้นเมื่อกี้เลยอะไรว่าไปขโมยขนุนไปขโมยขนุนดิบเขาไม่เห็นขนุนสุก <laughs> เจ้าของเขามา มาเก็บขนุนดังตุ่ม ขนุนสุก
ขนมชุกวะนี่
ขนุนสุก
ขนมชุกวะนี่
แล้วว่าอภัสราเนี่ย เคยนินทาอภัสราไว้ว่าขนุนสุกอภัสราไม่เก็บหรอก <laughs> อภัสราไม่เก็บขนุนสุก เอ้ยไม่ใช่ไม่พาไม่พาเก็บอยู่แต่ไม่พา ภัสราก็ เรียกคนมาแกะเอา
เออหนูยิงมวย
อ้ำเก็บก่อนคนล่าได้
โอ้ยเก็บก่อนคนล่า
ไอ้ อ้ำ <laughs> อ้ำจะโชว์ฝีมือ อ้ำจะโชว์ฝีมือหน่อย
ลาจะแกะเองมีปลาโจ้จี
อ้ำเก็บ
ไม่ไม่เดี๋ยวพันล่าจะฉีดให้
ชีดอะไรชีดอะไรไอ้ลูกๆเนี่ยลูกๆเนี่ย
อ๋อฉีด
เอามาชีดจะมา อะไรจะฉีดให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะขนุนเด้อนี่ทำอันนี้ให้หน่อย
ทำอะไร
นี่นี่นี่
อะไร
<laughs> ดูหน้าดีนี่
หน้าเป็นไร
นี่ไง
นู่น
ซิลนี่
โอ้ยเล็บแบบพิการ
นู่นจุนนู่น
ขนุน ขนุนอย่าเพิ่งเอ้ยแกะเดี๋ยวทำหน้าให้หน่อยเฮ้ยเมื่อกี้ลอกสิวเซียนไปได้ครึ่งกิโล
น่าเกลียดมากเลยเนาะสะสมไม่ได้เยอะ
โอ้เยอะมากเลยเนาะกินเนาะ ได้ยังเนี่ย ชมก่อน ล้างล้างก้นหน่อย <laughs> ล้างก้นหน่อย
ล้างคนไหนหิงของคนเอง
เย้ ว่าเจ้าเหมือนเลี้ยงไหนเนาะ เออ ว่าเจ้าเลี้ยงไหน
อ้ำทำพอลล่าบอกว่าอ้ำทำไม่น่ากินขอโทษทีนะพอลล่า <laughs> อุอ้ำอุตส่าห์หวังดีอุตส่าห์หวังดี
ทางอนุทุมทุมดาวกีโตแกโอนจากกีออกเกิดปีเนี่ยเธอว่าอยู่สิได้
แต่สิบสิบร่างตุ่มแบบไหน
นาเดงพองกีนาซีกซิตวะก็ลองเองก็ยศเธอตัวเธอตัวมาว่าอี
อืม
ไอ้พระเท่าไอ้ตัวใส่ตู้เย็น
ไม่เวียกว่าจะแกะเลยก็แบกไอ้ไอ้มีปะ
เออน้อง
ถ้าแกะแล้วมาเป็นรูปเป็นร่างมันถ้าแกะแล้วแบกไอ้หนึ่งนี่
มันก็หวานมากเลยเนาะ
อืม แต่ทำไม มันเละหนาวจังไงจังนี้ ไปดู
อภัสรา มาดูอะไรนี่ <laughs> ไม่ได้โกหกนะ เรื่องจริงเฮ้ยไม่ได้เรียกหมาเรียกอภัสรา
ฝีมือล้วนๆเหรอ
ยายตาไม่ได้ทำผิดนะ
นี่เป็นดักได้นะนี่ดักอะไรสัก
นักเตาดักเตามาดังเจียงไหม
ยิงดังแน่บนระบอกเนี่ย
เอาดักนะ
เอ้ยไอ้ลืนจินกีตาหน้าทำไมหน้าบางจัง
ยิงดังมันดัก
หญิงหลอกลองด่าหลอก
จะมายิงด้านงานชิวเฉียนนี่นะ
นี่เวียนนี่กี่เจ้า
ห้าวันเอ้ยสิบสี่วันให้มัน
มันโอยมันโอยจอมันครอบครัวเต้เออกักตัวเส้น
มาถึงก็กลับไป
กักไว้แต่
มันร้ายแรงเนาะ
รัดลอนงานแต่จุยอัน
ร้ายแบบว่าอุ๊นานเนาะในรอบกี่ปี
แน่เกิดอันนัวยูทูบมือเองของไอ้กีตาร์พวก ต่างประเทศนะไปถือระวังลองมือ
มาทีนี้ทำกันเร็วๆเดี๋ยวยายตาจะลงมั่งเออในมือหิงมือซูจีสัน
ยิงหนักแต่ยิงชื่อหน้าได้ยังหิงมันเต้ยิง
ชื่อชื่อ
หิง ยิงมันเต้ยิงตึกไทยจะมือให้ติดตึกไทยติด
อันก็ได้แต่
เกิดเวียนหน้าด้าน นั่งนะ
อย่าพูดไทยสิพูดเขมรดิกัน
เอาเอาก็พูด
เอาหน้าด้านภาษาเขมรกี่ไทยปะ
มุกรึงมุกรึง
เออเองก็ทำมุกเรื่องกับตาหน้าด้านว่ากี่กรู้หมดเลย หน้าด้านนี่ไม่ใช่หน้าด้านไม่ใช่
ชอบ อีออกด่าจะว่าเอาตึกเมฆสระ
แต่บางอันเนี่ยอันนี้คงคงจะเหนียวน่าดูนะนี่
แต่มีปากมันกัดไอ้แต่ไหน
ไม่
หน้าด้านไม่ใช่
ของ ของของยืงอะมันไม่เข้มข้น
มา
อันนี้เข้มข้นเนี่ยก็
ขนาดนี้
มาเรามั่ง
โอบหองไหน
แล้วมันเหนียว
เรามั่ง
โอบหอง
เหนียว
คือไม่
ทำเถอะมือ
สนขนุนไม่สนใจมาเรามั่ง อันเจ็บไหมนาง นี่นะคะที่เราสิ
มีปะลังมือลังลุงลังอันนี้เหรอ
ไอ้อะไร อันนี้เขานะพอ พอล่านะว่าอันนี้นะสี่แผ่นใช่ไหมอันนี้พอล่าอันนี้จินตรา สามแผ่น มาดูยายต๊ะนะ แต่ละคนคนละสูตรอะไรนะ
ผี
ไม่ใช่
ผีคนจีน
ไม่ป้องกันคนเอานะ แต่ละคน
หลอกสิวเซียน
พัสรามาเอาขนุนนี่ กินไหมขนุนชำระเรียบร้อย วันนี้ร้อนมากๆเลย เฮ้ยทำไมมันไม่ดึงไม่แข็งเลยอ่ะ
อีกเป็นเรื่อง
มันยังไม่แห้ง ใช้เวลาหน่อย
ชื่อหอยปะเนาะ หน้าแต่ไอ
มาพัสราเดี๋ยวทำให้
ทำเต้ระบอกทำไม
ฮะ
ปะปะ
เฮ้ย
พรึด
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ที่สกูตปี
โอ้โอ้โอ้น้ำตาไหล เพียบเลยนะฮิงเนอะมองจากนี่ไปเพียบเลยอ่ะ
ไม่ก็กี่เองมันทรมานฟันแม่ฝนตัว กี่สูตรกินแต่สูตรนับน้องได้
คน หน้ามันบาง
เออ
มันไม่แค่ไม่ใช่คนหน้าหนา
เออ
มึงกินมุกมุกจะได้แต่มึงกินหน้าไม่ลอกนะยิง
เออ
ง่ายๆนิดเดียวเอง
นี่นี่มาจับอันนี้ล่ะนี่นี่จับเธอ
เออเออดึงลงเลยครับเดี๋ยวผมจับได้อยู่เออนั่นแหละครับ
เฮ้ยสัวแท้
นู่นแม่สวงตรับนู่นตรับนู่นเออกอลเธอนู่นสุกล่ะหนูเด็ก
ปั๊บ
ไปล่ะ
ระวังหัว
มือ
ไอ้มันมันทำไมมันฉีกสองอัน
เฮ้ย
เออไม่เป็นไร
เออเออเป็นยัง
มาแล้วมาเลย
ขาดกระซังมันมืออื่นกระซุก
ได้ยัง
ซุกเอาไปกิน
แม่นหรอแม่ขาดสองบ่
บอบอขาอันเดียวแหละอันเดียว
เออ
แม่นบ่เนาะขาด
เออ
เออ
สอง
ขาดกระซัง
มันขาดไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
กระซังมัน ซังมันแล้วต้องต้องไป
มันขาดไปแล้วยังจะทำแมนบอยอีก
พอมันตกใส่หัวคนแล้วรุ่นนี้
เออขาดแล้วเอาออกมามาตื้อล่ะให้มันเร็ว
เออไว้มันมันยังไม่สุก
แม่ มันได้อยู่
มันได้แล้วบ่
เออเอาไว้นี่ละน้องเดี๋ยวกระซุกอันนี้แหละ
ยังไม่เสียยังไม่เสีย
อืม
อร่อยดิ
เสียบ่เสียเบอร์หัว
โน่นปานวัดเป็นจ้ะ
มันอันอันเมื่อกี้มันอร่อยเกินโอ้อันเมื่อกี้มันอร่อยเกินออกไหมอันนี้ต้องอันนี้ต้องพอลล่านะคะ
เข้า
ทุกทีก็พอลล่าเป็นคนปอกแต่พอดีเยตามาจัดการ มาจัดการก่อนพอลล่ามันก็เลย ไม่สวย จินตราเอาไปให้วัวกินแล้วลูกเมื่อกี้ เอ๊ะทำไมแกรู้ว่ามันสุกฮะ แต่แปลกว่าขนุนบ้านว่านยายต๊ะสุกไม่มียางแต่ขนุนนี่สุกยางเต็มเลยเห็นไหมของยายต๊ะไม่มียางเลย นี่นะคะ วิธีปอกขนุนเขาจะทำอย่างนี้นะคะ
อย่าเพิ่ง
<laughs> โอ้ยมันลอกได้หรือยังเนี่ยไม่ใช่มันแช่งบ่ หน้าคนนะ เออเยตาทำมันไม่สวยให้พอลล่าเมื่อกี้มาก่อนพอลล่าเขาบอกอะไรนะเมื่อกี้ที่เขามาถึงเขาว่าอะไรนะจิน <laughs> ที่พอลล่าเขามาถึงเขาเห็นฉันปอกเขาว่าอะไรวะ เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปดูคลิปก่อน <laughs> พอลล่าเขาว่าอะไรนะ ไอ้ของเราขนุนเรามันคนละพันกันโมเฮหิงสุกไม่มีเลยไม่มียางเลย เด็ดมาในขั้วในอะไรก็ไม่มีเลยเออแต่ลูกมันไม่ใหญ่อย่างนี้ลูกมันเล็ก ทำเสร็จแล้วก็เอาน้ำราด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 ล้างมันก็ร่วงไปหมดเลยนะคะยางมันไม่มีเลยนะคะสวยงามอร่าม แท้แม่ชมยง ตัวนี้สวยตัวเมื่อกี้เละหมดจินตราไปให้บัวกินละ เอาขนุนไปเลี้ยงบัวแล้วจินตรา อันนี้ใช้ได้อยู่อันเมื่อกี้เละมากเลย มาดาพัชรา ชิมดูสิหน้าตาเป็นไง
อร่อย
แต่ปีนี้ทำไมแปลกฮะทำไมมันหวานอ่ะ
มันไม่ยังไงบอก
ทุกที่มันทุกปีมันมันมันจืดเนาะอืมทุกต้นเดียวกันนะ
จืดสวยแต่ลูก
ทุกทุกปียังไม่มีคนกินเลยคิดดูอ่ะมันจืด
สวยสวยกว่านี้เนื้อนะกลีบเลย
สวยเออหนาเนาะ กรีบเนื้อหนาสวย แต่ไม่หวานยศไม่มีคนกินแต่มาปีนี้เนื้อเนื้อเหลืองอาราม แล้วก็หวาน ต้นเดียวกันนะหรือว่ามันแรงเหรอ
อาจจะใช่
เออแต่ว่านะเออเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำมันเยอะมันก็เลยไม่อร่อย หาพวกนี้ตัดขาไหม หาตัดขารับจ้างดีกว่าเว้ยไม่มีเพื่อน อ้าวได้วันหนึ่งละนี่
ตัวเครื่องบิน
<laughs> ไปสิตัวพี่เองตัดขาได้วันละกี่บาท
บางครั้งก็ได้สองร้อยกว่าร้อยกว่า
เพื่ออันนี้รอเวตาซีไว้
เออ
แต่แต่
เฮ้ยพรุ่งนี้ไปตัดขาดีกว่า
เรื่อง อยากเลยลำบาก
ลำบาก
อ่ะแก้ได้บางบะ
ไปฝึกงานก่อนเพื่อมันติดโคโรนาโคโรนาไม่ได้กลับเมืองนอกหาอาชีพหาอาชีพก่อน มาเด้อกินบักมี่ อันนั้นเนี่ยอันนั้น
อู้เหนืองามแท้
อันนั้นมันไม่สวยแล้วจะเอาเม็ดออก
เต็มทุ่ง
เนี่ยอันอย่างนี้อย่างนี้ก็เอา
ไปแก้มา
มาทำไมอันเดียวฮะ ฝน
อภัสรา มันบอก ใส่หลังคายาวๆ
นี่ไทยผสมลาวเลย
แต่เกิดเงี้ยเลี้ยวมันจะเกิดน่าจะเงี้ยเลี้ยวเลยโอ้ยเงี้ยสีมันมันเกิดเงี้ยเลี้ยวเลยเนาะแต่เกิดเงี้ยลิไอ้สีมันอยู่เลย
พอใจใจจังซี่
ผสมกันไปหมด
วันนี้หนูอาแป้ง
พายางพุ่นไปพุ่นเนี่ยหนูมันลงเนี่ยไปลูกไป ลงหูลงตานะ
ให้มันตากแดด
แม่บอกว่ายันดำ
จริง เมื่อกี้ไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นมันพาเดินยางไปตรงนั้นก็กลัวหลานก็ดำเออกลัว
อ๋ออ๋อ
กลัวกลัว แน่พาน้องเดินไปเดี๋ยวมันดำหมดว่ะ
ดำหน่อยนึงเงินเดือนลดด้วยมึง
เงินเดือนหรือเงินอะไรเงินอะไร
เงิน ก็เงินเดือนนี่แหละโกนเอาเงินราคาลดได้จ้ะโอ้ยไม่หมื่นจ้ะโกน เคยเก็บแม่แม่เก้าพันพอได้เคยเก็บโอ้แม่แปดพันมาเลย
เงินเดือนหรือเงินอะไรตัวสินสอด
ไม่ใช่สิเงินเดือนสิกับแม่ไปจูนมาแจงเจม
อ๋ออ๋อ
เจมโกนขมาเจมโกนกี่ขมา
อ๋ออ๋อโอเค อ๋ออ๋อโอเค
ราคาก็ลดไอ้เนาะโกนกี่ขมาเกิดเออ
โอ้
เด้งรึงเด้งราว
เกิดนะ
จิ้วใส่
ไอ้สินสอดไอ้สินสอดไม่ได้ยัง
จิ้วใส่ผ้าอนามัยใส่ใส่ยกทรงเบา
ทำได้อยู่
อ่ะ ก็เป็นแม่ลูกอ่อนก็จะใส่ทำไม
ដាក់អីពីអីเอาขนม
เออ
นี่ใช้อะไร
ไอ้เมื่อกี้จะเปิดผ้าจะเปิดข้างในแน่แน่นะนนท์กี้จับเจ้ากล่อง
เก่งใน
อย่าพูดเรื่องนั้นนั่นเดี๋ยวพูดเรื่องอะไรอะไรเดี๋ยวจินมันเปิดให้ดูหมด
อันนี้ไม่ได้สนใจ
อันเมื่อกี้จินตราเอาไปให้วัวกินแล้วนะคะอยู่ชนบทเขาเลี้ยงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายดีมากเลย ให้กินขนมสุก
เลี้ยงด้วยผลไม้
เออเลี้ยงด้วยผลไม้ทำเมืองกอกแล้วผลไม้แพง หิงมันซีเมนขนาดนั้น หิงมุเปลี่ยมมินขนาดเรียนสิริหมด
ปวดโลกก่อน สมัยอันซี่อันเจ้าบ้านเต้นตีค่ะ แต่มันหอดก็ไม่งานค่ะ
อืดแม่ท้องอืดแต่เอ็นติ๊กติ๊กกับพวกเขาห้อมท้องอืด
มือ จุเตียนกับเตียน
ลองแช่ดูเด้อสั่นยวงสองยวง
แช่แข็งเลยเนาะ
อืม
ยังเชื่อ
อืม มีคนเขาบอกว่าอะไร เนี่ย ต้องใครหน่อย ทำไมมันไม่มีทะเบียน
โอ้เด็กวัยรุ่นเนาะแล้วที่ออกกล้องบานหมด
อุ้ยวัยรุ่นเนาะ
อ๋อมันซื้อมาใหม่แต่ก่อนมันไอ้ตับอ๋อไอ้นั่นยกให้ซีบอก
ไม่ใช่ไอซีไอซีจี เช่นเหมือนเว็บเอง
ยึงยึงจังมันอ่างเวียนะมาตุก
อืม
ลงน้ำเดินเดิน
เนี่ยห้องน้ำแต่น้องรวยจังบานอ่างเหยโอ้ย
เอาเคยเวียละอ่อน
โอ้ยที่เวียบัดตั้งมัวสันอยู่มัวตุกตักตราอ่าง
đã lời hẻm bại chạp ấy ไปชั้นใหม่เฮ้ยบ้านจิตรามาดูเด้อ
เดี๋ยวปีหน้าเด้อเนี่ยมาดูกันเด้อจินตราเขามีอ่างอาบน้ำ <laughs> เอ้ยอ่าง
ไม่ใช่
อ่างล้างหน้าแล้วนะเขาจะมาใส่โอ้ยคือบัดตัวไหนล่ะระบาเลยแตกใดระบาเลยทมจะนับจะน้อย ไม่จะไปทัดไอ้จะนับจะน้อยเลยสี่ก็ไม่ไงไม่หนองฮะ แต่ทัดได้ฟ้าเดียวมันสี่บ่
เมื่อสี่มัน สี่ได้โบ
ชนะเลยมันสกวนเป็นบางทีจักรยานชนะเลยมันอยู่จักรยานมันจีทำไมอะ บาน บาน บานกา
สูรปีกี่มาใส่เหรอ
ไอ้จิตอันนี้เดียวที่ชนะมันเดียว สวมไอ้ละไปปั้นเงียบ้านไอ้ออก
แกขนาด
มามา โอ้อันนี้จังโอ้ยตุกสนะจังพอแล้วละ
เอามาเอามาเอามาใส่เท่าๆกัน
พอแล้ว
ให้กูมีใบหนึ่งสิ เมื่อกี้นั่นดีกว่า
นู่นจินไปอยู่อันนู้นก็พออันนี้ก็พอเหรอ อ่าอันนั้นมันไม่มีมันไม่มีเม็ดบ้าเหรอไอ้นี่แต่ว่าไม่เอาไป
โอ้ ย
ใครจะกินอันนี้เขาไม่กินแล้ว
ผมจับโยอม
เอ้ยพรกินเปล่าวะ
โอ้
อย่าพรกินไหมวะ
เออเกิดกระชับเตี้ยแต่ว่า
เออแกะไม่ได้
นี่กับอันจากกี่
อืม
อันจากกี่ให้จากกี่ จากกี่
เอามาให้มาเอา
อม